คนกลุ่มนี้รอรับเงินได้เลย คลังเตรียมแจกเงินแล้ว สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน ก่อนจะไปรับชมทางช่องก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ช่วยเป็นกำลังใจให้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อที่จะไม่ได้พลาดข่าวสารอัปเดตใหม่ๆค่ะ นายประสงค์พูลธเนศปลัดกระทรวงการคลัง ในฐานะประธานคณะกรรมการเยียวยาผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ที่มีสิบปลัดกระทรวงเป็นกรรมการ เปิดเผยภายหลังการประชุมว่า ได้เห็นชอบจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากไวรัสโควิด สิบเก้า รอบสุดท้าย ไม่เกิน เก้า ล้านคน โดยจะเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองโครงการ เพื่อใช้เงินจากพระราชกำหนด พรก.กู้เงิน หนึ่งล้านล้านบาท ในส่วนเยียวยา หกแสนล้านบาท ภายในสัปดาห์หน้า เพื่อเห็นชอบวงเงินที่จะใช้แจกต่อราย ก่อนจะเสนอคณะรัฐมนตรีหรือว่าครม.เห็นชอบต่อไป และจะจ่ายเงินได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ หากครม.เห็นชอบก็จะเริ่มโอนเงินเยียวยาได้ภายในเดือนมิถุนายนนี้ ก็จะโอนในส่วนของเดือนพฤษภาคม และเดือนมิถุนายนควบกันสองเดือน และไปแจกเดือนสุดท้ายในเดือนกรกฎาคม ซึ่งการแจกเงินช่วยเหลือโควิดกลุ่ม เก้า ล้านคนนี้ จะเป็นล็อตสุดท้ายที่จะโอนเงินช่วยเหลือ จากที่ผ่านมาได้ดูแลไปหมดทุกกลุ่มแล้ว นายประสงค์กล่าวนะคะ ทั้งนี้ใน เก้า ล้านคนก็เป็นกลุ่มตกหล่นที่ไม่ได้รับมาตรการช่วยเหลือก่อนหน้านี้ ก็แบ่งเป็น สี่ กลุ่มนะคะ ก็คือ หนึ่ง กลุ่มผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจนจำนวน สองจุดสี่ ล้านคน แต่ผ่านการตรวจสอบความซ้ำซ้อนสิทธิ์เหลือแค่ หนึ่งจุดสอง ล้านคน สอง กลุ่มผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาเราไม่ทิ้งกัน ไม่ถูกต้องจำนวน หนึ่งจุดเจ็ด ล้านคน พบข้อผิดพลาดเช่น ลงทะเบียนเพศ อายุ อาชีพไม่ถูกต้อง ตรวจสอบสิทธิ์ความซ้ำซ้อนแล้วเหลือ สามแสนคน สาม กลุ่มเปราะบาง เด็ก ผู้พิการ และผู้สูงอายุ ที่ผ่านความเห็นชอบจากครม.เมื่อสัปดาห์ก่อน จำนวน สิบสาม ล้านคน ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์ซ้ำซ้อนแล้วเหลือ เจ็ด ล้านคน และ สี่ กลุ่มประกันสังคมอีก หกจุดหก หมื่นคน ที่ตกงานแต่ยังจ่ายรายเดือนค่าประกันสังคมยังไม่ครบ หก เดือน จึงไม่ได้รับการช่วยเหลือตามสิทธิประกันสังคม นายประสงค์ยังกล่าวอีกนะคะว่า การช่วยเหลือจะจ่ายเงินให้ สาม เดือนเหมือนกันหมด แต่ผู้ที่ได้รับเงินเยียวยาในแต่ละกลุ่มจะได้เงินไม่เท่ากัน เช่น กลุ่มประกันสังคมก็จะได้รับเงิน ห้าพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน และกลุ่มเปราะบางผ่านครม.ให้ความช่วยเหลือ หนึ่งพัน บาทเป็นระยะเวลา สาม เดือน ส่วนกลุ่มผู้ที่ถือบัตรคนจน และกลุ่มตกหล่นเราไม่ทิ้งกัน สามแสนคน ต้องรอผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองก่อนว่าจะจ่ายเท่าไหร่ และงบประมาณที่ใช้ต้องผ่านคณะกรรมการกลั่นกรองอีกครั้ง ซึ่งคลังยืนยันว่าเงินมีพอจ่าย ถ้าเงินไม่พอสำนักงานบริหารหนี้สาธารณะ ก็สามารถกู้เงินตามอำนาจพรก.เพิ่มเพื่อมาจ่ายได้ ด้านนายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ก็ได้เปิดเผยนะคะว่า คลังได้รวบรวมข้อมูลผู้มาร้องทุกข์ ไม่ได้รับเงินเยียวยาเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีผู้มาร้องทุกข์เข้าระบบแล้วจำนวน หนึ่งแสน คน ในจำนวนนี้เป็นผู้ที่ได้รับสิทธิ์ไปแล้ว สามหมื่นสี่พันแปดร้อยห้า คน เกษตรกร หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คน ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม จำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบสาม คน จึงเหลือกลุ่มที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน หรือตกหล่นจำนวน หกพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง คน ซึ่งกลุ่มนี้ก็จะได้รับเงินเยียวยาในรอบสุดท้าย นายลวรณกล่าวนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ทางช่องของเราก็ขอนำเสนอข่าวแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่รับชมรับฟังในคลิปนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ